สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขภาพกับธรรมะครับ ชีวิตของเรามักถูกขับเคลื่อนด้วยความอยาก ความอยากในรสชาติ ความอยากในความสุข ความอยากในความสำเร็จ เราต่างวิ่งตามสิ่งเหล่านี้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนบางครั้งเราลืมไปว่า ในการวิ่งตามความสุขเพียงชั่วคราว เราอาจกำลังทำร้ายตัวเองอย่างช้าๆ และหนึ่งในอวัยวะที่ต้องรับกรรมหนักที่สุดคือไต อวัยวะที่ทำหน้าที่กรองของเสีย แต่เมื่อเราใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวัง ไตก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพลง วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับทุกคนถึงเรื่องราวของโรคไต ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของการควบคุมอาหาร แต่เป็นบทเรียนจากชีวิตที่สอนให้เราเรียนรู้ที่จะควบคุมและอดทนครับ เรื่องราวของผมเริ่มต้นที่คุณวุฒิชัยครับ เขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ทุกการเจรจาธุรกิจ ทุกการฉลอง มักจะจบลงที่ร้านอาหารหรู โต๊ะจีนรสเลิศ หรือการดื่มสังสรรค์กับลูกค้าและเพื่อนร่วมงาน เขาเชื่อว่าการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่คือรางวัลของความสำเร็จ ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยรสชาติ ทั้งรสเค็มจากอาหารทะเล รสมันจากเนื้อย่าง และรสหวานจากของหวานและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เขาดื่มด่ำกับความสุขจากรสชาติเหล่านี้อย่างไม่ยั้งคิด โดยไม่เคยแม้แต่จะหยุดคิดว่า ความสุขเพียงชั่วคราวนี้ อาจต้องแลกมาด้วยอะไรที่ใหญ่กว่า เขาใช้ชีวิตแบบนี้มานานหลายปี จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยง่ายอย่างผิดปกติ ทั้งที่เมื่อก่อนเขาสามารถทำงานและออกกำลังกายได้อย่างไม่มีปัญหา ตามมาด้วยอาการบวมตามหน้าและตามข้อเท้า ตอนเช้าตื่นมา ตาบวมจนแทบจะลืมไม่ขึ้น ตอนเย็นใส่รองเท้าลำบากเพราะข้อเท้าบวม แต่เขาก็เพียงแค่คิดว่า คงเป็นเพราะพักผ่อนน้อย หรือสงสัยกินเค็มเป็นบ่อย อาการปวดหลังที่เริ่มเป็นบ่อยขึ้น ก็แค่ซื้อยาแก้ปวดมากิน เพื่อให้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้เร็วที่สุด จนในที่สุดด้วยความหนักใจของอาการที่เริ่มรุนแรงขึ้น เขาตัดสินใจไปพบแพทย์ และคุณหมอได้วินิจฉัยว่าเขาเป็นโรคไตเรื้อรัง หรือ Chronic Kidney Disease ในระยะที่ค่อนข้างรุนแรง ในทางวิทยาศาสตร์ คุณหมออธิบายว่า ไตทำหน้าที่คล้ายกับเครื่องกรองน้ำที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า หน่วยไตหรือเนฟรอน ซึ่งมีอยู่หลายล้านหน่วยในไตแต่ละข้าง ในแต่ละหน่วยไตจะมีท่อเล็กๆที่เรียกว่า โกลเมอรูลัส ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกรองหลัก กรองของเสียออกจากเลือด แต่เมื่อเรากินโซเดียมหรือเกลือ โพแทสเซียม และฟอสฟอรัส ในปริมาณมากเกินไป ไตจะต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อขับสารเหล่านี้ออก คุณหมออุปมาว่า มันเหมือนกับการที่เราเอาทรายหรือสิ่งแปลกปลอมไปเทใส่ตะแกรงร่อนแป้ง ตะแกรงก็จะค่อยๆเสื่อมสภาพ ตัน และขาดในที่สุด เช่นเดียวกัน เมื่อไตต้องทำงานหนักเกินกำลังเป็นเวลานาน หน่วยกรองเล็กๆ เหล่านี้ก็จะค่อยๆ ถูกทำลาย และสุดท้าย ไตก็จะเสื่อมสภาพลงจนไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ซึ่งนำไปสู่ภาวะไตวายที่ต้องฟอกไตในที่สุด คุณหมอย้ำว่า โรคไตเรื้อรังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ มีแต่จะชะลอความเสื่อมของไตเท่านั้น และหนทางเดียวที่จะทำได้คือ การควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะการลดการกินเค็ม การลดปริมาณโปรตีน และการจำกัดปริมาณน้ำที่ดื่มในแต่ละวัน คุณวุฒิชัยรู้สึกเหมือนโลกถล่ม เพราะการต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอย่างสิ้นเชิง จากคนที่ไม่เคยปฏิเสธอาหาร ตอนนี้เขาต้องปฏิเสธเกือบทุกอย่าง ความอยากในรสชาติที่คุ้นเคย กลายเป็นเครื่องพันธนาการที่ทำให้เขาทุกข์ทรมาน เขาทำไม่ได้ และรู้สึกว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตที่ไม่มีความสุขเลย ในที่สุดด้วยความท้อแท้ เขาได้ไปเยี่ยมหลวงพ่อสมคิดที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เคยให้คำปรึกษาทางใจแก่เขาในอดีต หลวงพ่อรับฟังเรื่องราวของเขาอย่างเงียบๆ และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่า โยม โรคไตของโยมไม่ได้เป็นเพราะอาหาร แต่มันเป็นเพราะใจที่ขาดการควบคุม ใจที่ไม่รู้จักพอตั้งหาก หลวงพ่อเล่าเรื่องราวในสมัยพุทธกาลให้คุณวุฒิชัยฟัง เรื่องราวของพระคิริมานนท์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์มาก แต่ท่านก็ป่วยด้วยโรคร้ายแรง พระพุทธเจ้าสอนสัญญาสิบหรือการพิจารณาธรรมะสิบอย่าง เพื่อให้ท่านได้ใช้เป็นเครื่องมือในการพิจารณาอาการอาพาธหนึ่งในนั้นคือ อาหารสัญญา คือการพิจารณาอาหารว่าเป็นเพียงสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงร่างกายให้คงอยู่ได้เท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ให้ความสุข และไม่ใช่สิ่งที่ควรจะยึดติด พระพุทธเจ้าสอนว่า เรากินอาหารเพื่อให้ร่างกายดำรงอยู่ได้ เหมือนกับการที่เราเอาอาหารไปปะยางรถที่รั่ว ไม่ใช่เพื่อความอร็ดอร่อยหรือความสุข หลวงพ่ออุปมาต่อไปว่า โยมลองนึกถึงคนเดินทางที่แบกเสบียงไปมากมาย เขาแบกเพื่อประทังชีวิต ไม่ใช่เพื่อจะกินให้หมดในวันเดียว แต่โยมกลับแบกเสบียงที่เกินจำเป็น แล้วยังอยากจะกินให้หมดในคราวเดียว จนร่างกายแบกรับไม่ไหว และที่สำคัญ พระพุทธเจ้าสอนว่า จุดประสงค์ของการกินอาหาร เพื่อให้ร่างกายมีกำลัง เพื่อที่จะฝึกฝนจิตใจไปสู่ความพ้นทุกข์ อาหารจึงเป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด เมื่อพระคิริมานนท์ได้พิจารณาตามนี้ ท่านก็เห็นว่า ความอยากในรสชาติ ไม่ได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่กลับทำให้ร่างกายต้องแบกรับภาระหนักยิ่งกว่าเดิม เมื่อท่านได้ปล่อยวางความอยากในรสชาติ ท่านก็ไม่ทุกข์ไปกับความเจ็บป่วยอีกต่อไป คำสอนของหลวงพ่อและเรื่องราวของพระคิริมานนท์ได้ทำให้คุณวุฒิชัยตระหนักว่า เขาไม่ได้กำลังถูกลงโทษจากโรค แต่เขาได้รับบทเรียนจากชีวิต เขาเริ่มฝึกการควบคุมตัวเองอย่างมีสติ ทุกครั้งที่เขาจะหยิบอาหารที่มีรสเค็ม หรือจะดื่มเครื่องดื่มที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เขาจะหยุดคิดและถามตัวเองว่า ความสุขชั่วคราวนี้คุ้มค่ากับความทุกข์ที่ต้องได้รับหรือไม่ เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะหาความสุขจากสิ่งอื่น จากการได้มองเห็นสุขภาพที่ค่อยๆดีขึ้น จากการได้เดินไปเที่ยวกับครอบครัว โดยไม่ต้องทนกับความเจ็บปวด ในที่สุด คุณวุฒิชัยได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับโรค และค้นพบความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่ความสุขจากรสชาติอาหาร แต่เป็นความสุขจากการมีชีวิตที่แข็งแรง และจากการได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีการควบคุมและมีความอดทนครับ เรื่องราวของคุณวุฒิชัย คือบทเรียนที่สำคัญครับ ว่าโรคไตไม่ใช่แค่โรคของร่างกาย แต่เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เราปล่อยวาง การควบคุมคือหนทางสู่ความสงบ และความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต เพราะเมื่อใจเราสามารถควบคุมได้ ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยครับ และนี่คือเรื่องราวจากช่องสุขภาพกับธรรมะ เรื่องนี้ที่ผมหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้นะครับ ถ้าใครชอบเรื่องราวแบบนี้ ช่วยกดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพิมพ์คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับว่า มีสิ่งใดในชีวิตบ้าง ที่คุณเรียนรู้ที่จะควบคุมและอดทน เพื่อพบกับความสุขที่แท้จริง เราจะได้นำไปปรับปรุงและสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ แบบนี้มาให้ทุกคนฟังอีกในตอนหน้านะครับ แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ